โรงเรียนบ้านหนองเกิด เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่มีการดำเนินงานด้านงานในโครงการ การสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินงานผ่านโครงการ กิจกรรม และการจัดการเรียนรู้หลักของโรงเรียน ซึ่งมีความสอดรับกับโครงการที่กล่าวมาข้างต้น โดยโครงการ กิจกรรม และการจัดการเรียนรู้นี้ โรงเรียนบ้านหนองเกิดได้ดำเนินการมีดังนี้ 1. การจัดอบรมโครงการขยะเพื่อชีวิตในเชิงภาคทฤษฎีและเชิงปฏิบัติทุกปีการศึกษา โดยภาคทฤษฎีครูผู้รับผิดชอบจะบรรยายในเรื่องหลัก 3RS การคัดแยกขยะ และขยะสร้างมูลค่า ภาคปฏิบัติ 1. ฐานน้ำหมักจากเศษอาหาร 2. ฐานกระถางจากเศษผ้า 3. ฐานกระเป๋าผ้าจากเสื้อเก่า 4. ฐานสานหมวกจากถุงนม 5. ฐานทำดอกจากใบเตย 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา การเลือกใช้ลดวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดังนี้ 1. การสร้างจิตสำนึกด้านการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การส่งเสริมการใช้ถุงกระดาษแทนถุงพลาสติก การประดิษฐ์ดอกไม้จากใบเตย 2. การนำขยะมาใช้ประโยชน์ในรูปผลิตภัณฑ์และพลังงานและการคัดแยกขยะ การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ การคัดแยกขยะให้ถูกต้อง 3. การบูรณาการเรื่องการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วม และการนำขยะมาใช้ประโยชน์ และสอดแทรกในสาระการเรียนรู้ การสร้างชิ้นงานจากขยะ การสะท้อนความคิดสู่เศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาการทำปุ๋ยหมักจากธรรมชาติในชุมชน และ 4. โรงเรียนบ้านหนองเกิดยังได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องจากครูผู้รับผิดชอบที่สามารถจัดการเรียนรู้ได้ในทุกระดับชั้น จากที่ได้นำเสนอมาทั้งหมด ทำให้โรงเรียนบ้านหนองเกิดได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้และอบรมโครงการต่างๆ ที่ตอบสนองต่อโครงการอย่างเสมอมา และนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนในโรงเรียนมีความเข้าใจ รู้ ตระหนัก และมีความสำนึกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ดีร่วมกัน